สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NG พากย์มังงะค่ะ และสามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจผู้แปลไพเฟอรี่ ถ้าว่างก็ขยัน ฝากติดตามผลงานกันแปลทางเพจด้วยนะคะ พี่ดูยุ่งมาก เพราะต้องทำงาน ก่อนหน้านี้ฉันก็รบกวนพี่บ่อยด้วยเลยรู้สึกเกรงใจ ให้พี่เลี้ยงของหวานได้ยังไง นี่เป็นเงินที่พี่ทำงานลำบากกว่าจะได้มา ใช้มั่วซั่วแบบนี้ไม่ได้ อีกอย่างฉันก็มากับเพื่อนนะ ฮะ จู่ๆทำไมถึงพูดเป็นทางการขนาดนี้ล่ะ พ่อฉันบอกว่าเวลาทำผิดต้องยอมรับผิดนะ คำพูดของฉันทำให้พี่ไม่สบายใจ แสดงว่าฉันผิด พี่ไม่ได้ไม่สบายใจ เก็บเงินซื้อลูกอมของเธอดีๆเถอะนะ ลูกๆ ฉันจะไม่กินลูกอม งั้นเก็บไว้ซื้อของที่เธออยากได้นะ พี่รับปากเธอ ว่าถ้าพี่จนขนาดไม่มีอะไรจะกิน ค่อยมายืมเงินเธอไปซื้อลูกอมโอเคไหม เคลื่อน เช็ดเช็ด ถ้าเติบใหญ่ขึ้น เรื่องน่ารำคาญก็จะเยอะขึ้นตามมาใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น <laughs> ทำไมฟู่เจิ้งชูถึงได้อยู่ห้องเดียวกับเธออีกแล้วล่ะ ฉันรับไม่ได้ ส่วนสูงของฉัน หรือความลับที่ซ่อนอยู่ในใจลึกๆ จะเติบโตเร็วกว่ากันนะ ตอนเช้าเดือนตุลาคม จื้อจื้อตื่นหรือยังจ๊ะ ถ้าไม่ตื่นเดี๋ยวจะไปงานกีฬาสีสายนะ อ๋อ มาแล้วค่ะ งานกีฬาสีของโรงเรียนลูกเขาไปยืมสถานที่ในมหาลัยที่พี่ชายลูกเรียนใช่ไหม ชุดที่ต้องใส่แม่ซักให้แล้วนะ อ๋อค่ะ หนูค่อยไปเปลี่ยนที่นั่น เฮ้ย หัวล้านเฉินออกแบบเสื้อได้ห่วยมากเลย นักกีฬาหญิงกระโดดไกลกลุ่มม.2 มหาลัยหนานวู นักกีฬาหญิงกระโดดไกลกลุ่มม.2 กรุณาไปลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียน ซางจื้อ มาลงทะเบียนตรงนี้นะ เฉินรุ่ย นักเรียนคนนี้ เธอไม่เหมาะจะไปแข่งนะ กลับไปเถอะ นี่ไม่เหมาะตรงไหนอะ เอ๊ะส่วนสูงไม่พอ ฉันไม่เคยได้ยินว่ากระโดดไกลต้องสูงด้วยนะ เอ๊ะยังไงก็ควรสูงสัก120 เซนสิ ว่าไหมเพื่อนรัก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ